รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนได้มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าราคาดีมากนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นมาให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวคันนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถครอบครัวสวยๆโฉม Minor Change นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์นี่เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ เลขไมล์หลักหมื่นมาให้กับพี่ๆอีกด้วยนะคะ ใครมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ option เขาจัดเต็มมาให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ตัว Minor Change ได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง มาให้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ใครมองหาโฉมนี้อยู่ราคานี้คือแบบราคาดีมากๆ และที่สำคัญลูกค้าได้รถปีใหม่ไปใช้งานด้วยนะคะ ขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางโตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลย ห้าสองหกสอง ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้มาพร้อมกับไฟ daytime running light แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถรับประกันแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะคุณลูกค้าได้เป็นล้อแม็กสวยๆมาให้เลยนะคะ แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าคันนี้ได้เป็นยางปีใหม่มาให้กับคุณลูกค้านะคะ ใช้กันยาวๆเลยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะมีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบ central lock auto รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ มีลำโพงด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ ปุ่ม push start มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจกจากศูนย์โตโยต้าโดยตรงทั้งสี่บานเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเรียบร้อย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ออปชั่นคือจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ถือว่าได้เป็นเลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control ให้อีกด้วย สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หน้าจอ Android นะคะ ติดของเป็นจอของทางศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลยนะคะ แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้ แล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามเป็นเกียร์ออโต้ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode ระบบกันลื่นมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ออปชันฟังก์ชันจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจต้องรีบเลยนะคะ มี cruise control มีทุกอย่างมีมาให้ครบเลยนะคะ ราคาถือว่าดีมากนะคะ ตัว Minor Change ตัวนี้นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ มือจับตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมมาเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าภายในนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะ สามารถพับเบาะขึ้นแบบนี้ได้ มาให้กับคุณลูกค้าได้เรียบร้อยเลย มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน เป็นของทางศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางด้านหลัง ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ สิบแปด แม็กแท้เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สามกระจกไร้ฝ้า ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้สามารถพับเบาะลงได้ ชุดไฟท้ายของแท้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าใครที่สนใจติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับสปอยเลอร์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางด้านหลังนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กขอบ สิบแปด แม็กสีเทาสวยๆ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยสำหรับคันนี้ คู่มือต่างๆของเขาจะอยู่ตรงด้านหน้ามาให้นะคะ มีทั้งคู่มือสำเนารถมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าคู่หน้ามาให้กระจกแท้เดิมตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ใครสนใจรุ่นนี้ต้องด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้าราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ได้เป็นตัว Minor Change แล้วก็เลขไมล์หลักหมื่นแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ โฉมใหม่อีกด้วยนะคะ ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี ตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับคันนี้ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์หกหมื่นสี่พัน ถือว่าไม่เยอะนะคะ เลขไมล์หกหมื่นสี่พัน ถือว่าไม่เยอะนะคะ กับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตง่ายๆตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะแผ่นเพจเช็คด้านจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ หม้อน้ำต่างๆสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง สองพันสี่ ร้อยเมตรอาร์ตนะคะ ร้อยเมตรอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วันนะคะ มีการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ มีการเช็คในส่วนของแอร์ ไฟแบตเตอรี่ของเหลว น้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจรถเรามีใบเซอร์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถให้ นะคะ คุณลูกค้าหม้อน้ำต่างๆ เช็คกันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ ไมล์น้อยๆตัว minor change พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นตัว minor change มาให้นะคะ เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ขอรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ รีบโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูสีขาวอีกหนึ่งคัน นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูสีขาวอีกหนึ่งคันนะ ตามพิงมาเลยจ้า อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ได้เป็นตัว Minor Change แล้วก็ได้เป็นตัวสีขาวหลังคาดำตัวใหม่ล่าสุดของเรา และตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้อีกด้วยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะเจ้า Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ Legender Black Top นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะคะ ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ติดกล้องรอบคันมาให้กับคุณลูกค้า และที่สำคัญคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงอีกด้วยเลขไมล์เพียงแค่ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ พิงค์นำเสนออีกคันนี้อีกหนึ่งคันเลยที่จะมาอัปเดตให้กับพี่ๆให้ได้ดูกันเลยนะคะ ราคาสูงนิดนึงแต่รับประกันแน่นอนว่ารถของเราคือสวยจริงๆนะคะ กระจังหน้าของเขาโฉมใหม่สีดำสวยๆ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กเดิมๆเลย นะคะ ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ อยากดูรุ่นนี้อยากให้พิงสตาร์ทโทรหาพิงได้เลย นะคะ คุณลูกค้ามือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา push control ทุกอย่างมีมาให้ครบเลย ระบบ central lock auto รอบคัน ปุ่ม push start เลขไมล์เพียงแค่ หมื่นเก้าพัน ไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มีระบบช่วยเตือนระบบช่วยชนนะคะ push control นะคะ ระบบช่วยเบรกนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ครบเลยนะคะ มือจับด้านหลังแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน นะคะ คุณลูกค้าติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสวยๆที่ตัดด้วยสีแดงนะคะทำให้ตัวรถอ่ะมันดูสปอร์ตแล้วก็เบาะสวยมาก สามารถพับเบาะขึ้นได้นะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะไปตรงด้านข้างได้นะคะสำหรับคันนี้นะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ราคาถือว่าดีแล้วก็ถือว่าถูกมากนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลัง มีไฟทับทิมมาให้อีกด้วยนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่ สาม กระจกไล่ฝ้าตัดขอบด้วยโครเมียมสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ สีขาวหลังคาดำนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระสามารถพับเบาะขึ้นได้ทำให้พื้นที่กว้างขวางที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะ ฐานรองด้านหลังมีให้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนถามหาตัว Legender ถือว่าเยอะมากนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันเลยนะคะ ที่พิงจะมาดูในส่วนของตัวนี้ที่ไม่ค่อยมีใคร เขาเรียกว่ารถเข้าใหม่ยังไม่มีใครรีวิวนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย สีขาวมุกนะคะ หลังคาดำตัว Black Top นะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่หมื่นเก้า หมื่นเก้าเท่านั้นเองนะคะ รถแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เหมือนรถของผู้บริหารที่จอดไว้เฉยๆนะคะ คู่มือต่างๆของเขามีครบนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลย เอาเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ ไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญของเรามีการเช็คประวัติศูนย์ให้กับคุณลูกค้า และก็มีการตรวจรถให้ มีใบเซอร์ให้กับคุณลูกค้า ลูกค้าจะได้รู้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ ก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นยาง Dunlop มาให้นะคะ ได้เป็นยาง Dunlop ที่ติดกับตัวรถมาเลย แม็กลมดำสวยๆ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้เรียบร้อยเลยนะคะโฉมใหม่นะคะ วันนี้มารีวิวโฉมใหม่ทั้งสองคันเลย อีกหนึ่งคันเป็นตัวในส่วนของตัว Minor Change แต่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะคะ Black Top ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เลขไมล์เพียงแค่ หมื่นเก้าพัน เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ สนใจ สอง คันไหน รีบโทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ออกได้ทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพขอคันนี้ขอรายได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ รายได้ไม่พอขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ